สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเบิร์ดไตบาติกนะครับ จะพาทุกคนมาที่ ศูนย์เรียนรู้การทำผ้าบาติกและมัดย้อมของวิสาหกิจชุมชนไตบาติกเขาครามจังหวัดกระบี่นะครับ นี่เป็นแหล่งผลิตสินค้า ของไทยบาติกนะครับ การันการันตีด้วยรางวัลและ ประกาศนียบัตรรับรอง จากหน่วยงานต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กรีนโอท็อป ครับรางวัลของไทยบาติกนะครับ เป็นสินค้าโอท็อปสี่ดาวของจังหวัดกระบี่นะครับ อันนี้เป็นโซนของฝากที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านใน แหล่งผลิตนะครับ นะครับ นี่คืออาจารย์หมุดไทยบาติกนะครับ กับเพื่อนชาวสิงคโปร์มาเรียนทำผ้าบาติกครั้งแรกในชีวิตก็จะตื่นเต้นหน่อยครับ สามสิบเจ็ด ปีบนเส้นทางศิลปะนะครับ อาจารย์หมุดไทยบาติก
นะ อย่างนี้
<laughs>
งัดทำให้เราคนทำลายบ้านนี่คน
บางทีเรา
ในคนอาจารย์ได้ไหม
บางทีเราบอกผิดเราไม่ได้
อยู่อยู่รอยยิงอยู่ไว้
อ๋อ
ทำมา
โอเค
เป็นรอยยิง
โอเค Thank you.
นี่นะครับเทียน เทียนกี่พึ่งนะครับต้มไม่เดือด ใจวัดกับสินติ้งนะครับ ได้ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมติเก
ไม่เดี๋ยว